ลุงแมวเล่นเกมนี้ไปนะครับ Pokemon ZA เนี่ย 8 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาการเล่นทั้งหมด อันนี้ไม่รวมแบบ multiplayer นะโดยประมาณนะครับ เมื่อจบเนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ชั่วโมงนะ ใครที่สนใจว่าอยากจะเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันสนุกไหมแบบไหนยังไงนะครับผมลุงแมวก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะเพราะว่าลุงแมวคิดว่าโปเกมอนเนี่ยมีลักษณะของ การเล่นเกมที่มันแตกต่างจากเกมอื่น พอสมควรนะครับ เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์มากๆนะแล้วก็หลายคนอาจจะมีความคาดหวังนะหรือว่าเข้ามาเล่นโดยที่แบบอาจจะคาดหวังว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาโม้ให้ฟังนะในฐานะที่ไม่ได้เป็นแฟนโปเกมอนแบบ hardcore นะอาจจะใช้คำนั้นก็ได้คือลุงแมวก็เล่นโปเกมอนมาหลายภาคนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะจำได้ว่าเล่นจริงจังเอากันจริงๆเนี่ยก็เล่นมาตั้งแต่ภาค Switch นี่แหละอะไร Brilliant Diamond and Shining Pearl นะอันนั้นเล่นจบนะครับ Sword and Shield เล่นไม่จบนะแล้วก็ ตัว Arceus หรือ Arceus เนี่ยเล่นจบนะครับแล้วก็มาที่ตัว Scarlet and Violet เนี่ยก็เล่นจบเนอะแล้วก็ยังชอบมากไปขายแผ่นไปแล้วก็ไปซื้อตลับต้องเรียกตลับนะซื้อตลับมาอีกรอบนึงเพื่อมาเล่น DLC เสริมก็ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะแล้วก็มาภาคนี้นะครับจริงๆถ้ามองเนี่ยส่วนใหญ่นะ5ภาคนะครับก็เล่นโปเกมอนถ้ารวมภาคนี้ด้วยนะก็คือเล่นโปเกมอนมาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่เล่นจบด้วย <laughs> มันมีเหตุผลของมันอยู่นะว่าทำไมถึงเล่นจบนะครับอันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นความสนุกแบบโปเกมอนนะซึ่งในภาคนี้ก็ยังคล้ายๆกันนะลุงแมวมองว่าโปเกมอนเนี่ยมันคือเกม JRPG นะไม่ได้มองโปเกมอนแบบเป็นเกมที่แบบ unique ในความหมายที่ว่าเป็นโปเกมอนสำหรับโปเกมอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามองในเชิงกลุ่มเกมเนี่ยลุงแมวยังมองว่ามันคือเกม JRPG ก็คือว่ามันเป็นเกม Turn Based นะครับที่สลับตากันเดินนะศัตรูสั่งมาแล้วเราก็สั่งตัวโปเกมอนของเราให้ไปต่อสู้ใช่ไหมแล้วก็โปเกมอนเนี่ยก็จะมีธาตุต่างๆนะครับจะมีแบบสายนู้นสายนี้เนะแล้วก็อาจจะมีการใช้ เลือกตัวโปเกมอนให้สู้กันถ้าเกิดสมมติว่าเหมือนกับมาแก้ทางกันอะสมมติศัตรูเป็นธาตุหนึ่งใช้คำว่าธาตุแล้วกันนะแต่จริงๆแฟนพันธุ์แท้โปเกมอนเขาไม่ใช้คำว่าธาตุอะอีกแต่ว่าเราก็ออกอีกธาตุหนึ่งมาแล้วมาสู้กันอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกพลังต่างๆของแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดย base มันเองเนี่ยมันก็คือ JRPG แบบ Turn Based สมัยก่อนนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับตัว ZA หรือ ZA เนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะอาจจะเป็น Real Time มากขึ้นนะครับผม Action มากยิ่งขึ้นเนอะแต่ว่าแก่นแกนมันเป็นแบบนั้นอยู่นะอีกอันหนึ่ง gameplay ที่ลุงมาคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของโปเกมอนก็คือเรา สามารถที่จะเลี้ยงโปเกมอนใช่ไหมแล้วก็โปเกมอนเนี่ยเขาจะ evolve นะ evolve ก็คือวิวัฒน์นะครับ สามารถแบบมีจากเด็กนะพูดง่ายๆไม่รู้เรียกเด็กว่าแต่ว่าพลังน้อยนะแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเปลี่ยนร่างไปแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนร่างไปอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าในภาคนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Mega Evolution ใช่ไหมแบบเป็นแบบเปลี่ยนร่างขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยมันก็สนุกดีนะในเชิงอารมณ์นี้มันก็อารมณ์คล้ายๆกับเราเล่นทามากอจิอ่ะหรือว่าเราคล้ายๆกับฟูมฟักมี story นะแล้วพอเราใช้โปเกมอนตัวนี้เยอะๆก็สามารถที่จะแบบเห็นเขาเติบโตนะอัปเกรดขึ้นมาได้นี่ก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการประจนภัยเนอะซึ่งถามว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะแบบเข้มข้นอะไรไหมเท่าที่ลุงแมวเล่นลุงแมวรู้สึกว่าภาค อาเคอุสเนี่ยนะกับภาคตัว Scarlet and Violet เนี่ยน่าจะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นกว่าภาคอื่นๆนะส่วนภาคอื่นๆ อันนี้คือต้องเล่าว่าเคยเล่นมาเท่าที่เล่าให้ฟังตอนแรกนะภาคอื่นเนี่ยเนื้อเรื่องก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักเท่าไหร่นะอันนี้ก็อาจจะไม่จริงถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้มันอาจจะมี background story อะไรที่ลึกนะครับแต่ว่าสำหรับลุงแมวเนี่ยเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เหมือนกับว่ามันไม่ได้เข้มข้นมากอะหรืออาจจะพูดในแง่นึงคือว่า เราไม่ได้เล่นโปเกมอนเพราะว่าอยากจะรู้เนื้อเรื่องต่อไปสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นการต่อสู้เป็นการแบบเล่นไปเรื่อยๆมากกว่า อันนี้คือในภาพรวมของว่าเกมโปเกมอนคืออะไรนะทีนี้ถามว่าแล้วภาคZA เนี่ยมันหรือ CA เนี่ยมันสนุกยังไงนะถึงเล่นมาตั้ง 8 ชั่วโมงแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันติดมากนะครับ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันเหมาะมากๆนะครับกับการเล่นตัว Nintendo Switch 2 นะ ถึงแม้จะเอาตัวกราฟิกมาเปรียบเทียบกับตัว Nintendo Switch 1 กับตัวNintendo Switch Lite แล้วเราก็พบว่ามันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากมาย แต่ลุงแมวก็ยังเลือกเล่นบน Switch 2 อยู่ดีอะถ้าเลือกได้นะ เพราะว่ามันก็สวยงามกว่านะครับผม ในภาคนี้มันก็ไม่ได้เป็น Open World แบบสุดๆนะ คือมันก็มี Main Quest ใช่ไหมอ่ะเป็นเส้นเนื้อเรื่องนะ แล้วก็มี Side Quest นะครับ ซึ่ง Side Quest เนี่ยจริงๆ ก็ไม่ได้เป็น Side Quest ที่แบบมีอิสระมากนะ บางอันเป็นแค่แบบเดินไปคุยแล้วก็ไปตีกันไปต่อสู้กันเท่านั้นเองเนะส่วนตัวเมืองเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะเป็นแบบกลมๆใช่ไหมแล้วก็รวมศูนย์นะมีโซนต่างๆนะถามว่าเมืองเนี่ยมีชีวิตชีวาโดดเด่นมากๆไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะ คือลุงแมวยังมองว่าถ้าเทียบกับตัว Scarlet and Violet อะตัวนั้นนะยังมีความหลากหลาย มีความยิ่งใหญ่กว่านะ แล้วก็มีsense ของความเป็น Open World มากกว่า อันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับ แต่ถามว่ามีเนื้อเรื่องอะไรให้เล่นเยอะไหมเนี่ยก็มีนะทำไมยังเล่นต่อเนื่อง รู้ไหมว่าอันแรกคือในภาคนี้ความสนุกสุดขีดของเขาคือการต่อสู้โปเกมอนนะ คือต่างจากภาคอื่นนะภาคนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เป็น turn based แล้วมันเป็น real time เนอะแล้วน่าจะเป็นครั้งแรกที่ลุงแมวรู้สึกว่าลุงแมวเล่นโปเกมอนน่ะแล้วมันตื่นเต้นในความหมายที่ว่ามันตื่นเต้นแบบลุ้นเยอะเหมือนกันเวลาต่อสู้กับตัว ศัตรูที่มันเหนือความคาดหมายนะ เพราะว่ามันต้อง action มันต้องเริ่มคิดแบบ real time มากขึ้นนะ มันทำให้เหมือนกับเรา ต้องแบบจดจ่ออยู่กับตัวเกมอ่ะแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราจะทำยังไงดีต้องคิด คือเหมือนกับมีความลนๆนิดๆอ่ะตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งและอันที่สองคือเราได้เห็นโปเกมอนแบบ action เป็น3มิติมากขึ้นเนาะพอมันเป็น real time เราสามารถเดินไปเดินมาได้อย่างเงี้ยแล้วอาจจะเพราะว่าเล่นบน Switch 2มั้งตัวกราฟิก มันอาจจะดีขึ้นนิดนึงนะ หรือว่าด้วยเทคโนโลยีการดู การ render ในภาคนี้ด้วยก็ไม่รู้คือลุงแมวรู้สึกว่าลุงแมวเห็นรายละเอียดของตัวโปเกมอนมากขึ้นนะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับ แล้วก็เลยดูแล้วก็รู้สึก โปเกมอนนี่มันเจ๋งดีนะ ได้ดูรายละเอียดของโปเกมอน ซึ่งถามว่าในภาคเก่าๆ จริงๆมันก็มีรายละเอียดสูงอยู่พอสมควรแล้วจริงๆก็มีการ์ตูนมีอะไรเนอะแต่ว่า ด้วยการประมวลผลของ Nintendo Switch 2 มา อันที่ 3 ก็คือมันไปเรื่อยๆอ่ะมัน rewarding คือมันมีอะไรให้ทำเยอะมั้งเดินเดินไปเก็บผลึกนะ เดินไปต่อสู้กับศัตรูมีBattle Zone ตอนกลางคืนนะไปบวกกับใครก็ได้เงี้ยแล้วก็เนื้อเรื่องที่เป็นการไต่ rank ขึ้นไประดับ Z เนาะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราไม่ spoil แล้วพูดถึงอะไรบ้างแล้วแต่ว่ามันก็มีพัฒนาการของเนื้อเรื่องในระดับที่เป็น มันก็ไม่ได้เชิงเป็นเนื้อเรื่องแบบที่เราอยากจะรู้อะนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็น challenge ที่ทำให้เราขึ้นไปเรื่อยๆอะมันก็เลยแล้วมันก็ reward เราด้วยรางวัลบางอย่างเนาะของบางอย่างอะไรครับ มันก็เลยรู้สึกเพลิดเพลินนะไปเรื่อยๆแล้วก็บรรยากาศในเกม มันก็มีรายละเอียดประมาณหนึ่งเนาะเชื่อว่าถ้าใครเล่นเนี่ยหลายคนก็จะหมดเวลาแบบการแต่งตัวไม่รู้ทำไมเหมือนกันลุงแมวก็เป็นนะคืออยากแต่งตัวถามว่า option มันก็ไม่ได้มีเยอะมากหน้าตาเราก็ไม่ได้แบบมีอะไรให้เยอะแบบสุดๆนะแต่ก็ไม่ได้มีน้อยนะครับ แต่ก็เชื่อว่าหลายคนก็ยังแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่ดีนะในรวมๆนะลุงแมวว่าความสนุกแบบโปเกมอนเนี่ย อันนี้คืออย่างย้ำอีกทีก็พูดแบบไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ มันมีความเป็นวัยเด็กมั้งไม่ได้มีความหมายว่าแบบ เพราะเราเคยเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ถึงสนุกนะ คือมันผ่อนคลาย มันอาจจะรวดเร็วขึ้นเนาะอาจจะ action มากขึ้นนะครับในภาคนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ รู้สึกถึงขนาดโอ้โหแบบ รุ่มร้อนสุดๆ แบบว่า action รวดเร็วสุดๆอะไรเงี้ยมันก็ยังมีพื้นที่ให้ผ่อนคลายอยู่ประมาณหนึ่งนะแล้วก็เล่นไปได้เรื่อยๆ เรื่องราวก็น่ารักนะครับ แต่ว่าเบาๆนะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะแบบเข้มข้นอะไรคือ อาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นความบันเทิงของทุกเพศทุกวัยอ่ะแล้วก็ถ้ารู้สึกอยากจะผ่อนคลายก็แค่หยิบมาแล้วก็เล่นนะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้สามารถแบบสมมติมีเวลาแค่10นาทีไงก็สามารถ fill ตัว10นาทีตรงนั้นได้นะ หรือว่ามีเวลาหลายชั่วโมงเนี่ยก็สามารถ fill ได้เหมือนกันกลับกันนะไอสิ่งที่รู้สึกว่า ขัดใจอยู่มีอย่างเดียวนะสำหรับลุงแมวไม่ได้เป็นเรื่องกราฟิกนะไม่ได้เป็นเรื่องแบบที่หลายท่านบ่นว่าอาจจะไม่มีแบบเสียงพากย์แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าคนยืนนิ่งๆนะตอนนี้เริ่มเห็นคนเดินบ้างนะแต่ว่าน้อยนะครับอาจจะพูดถึงว่าเมืองที่มันอาจจะไม่ได้ดูมีชีวิตชีวามากอะไรเงี้ยแต่ลุงแมวติดเรื่องเดียวคือระบบการต่อสู้นะพอตอนนี้ระบบการต่อสู้มันเข้าสู่ความเป็น real time เยอะอะแล้วเราต้องกดตัว Z L ใช่ไหมค้างไว้เพื่อสั่งคำสั่งโปเกมอนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องกดตัวY เนอะในการกระโดดใช่ไหมตัว B ในการวิ่งเร็วเพราะว่าโปเกมอนน่ะโจมตีตัวเราด้วยเราต้องหลบนะครับถ้าเกิดสมมติเราโดนไม่กี่ครั้งแล้วเราก็จะเป็นลมไปก็จะแพ้เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันเรียกร้องการ action อยู่ประมาณนึงนะการต่อสู้ action ที่อาจจะเรียกได้ว่า เริ่มต้องตอบสนองมากขึ้นนะแล้วลุงมาคิดว่าไอการ map ปุ่มตรงเนี้ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะก็เลย รู้สึกว่าบางทีก็ใช้ยากไปหน่อยสำหรับ ถ้าจะต้องการ action เบอร์นี้น่าจะต้องคิดปุ่มหรือวิธีการ map อะไรให้มันง่ายกว่านี้ซึ่งมันก็มีหลายๆเกมนะที่สามารถ map ได้ดีกว่านี้มากมายนะอันนี้เป็นจุดที่ลุงมารู้สึกขัดใจเล็กน้อยนะแล้วก็ มันมีความผิดพลาดสูงเพราะบางทีอ่ะศัตรูก็โยนของอะไรลงมานะเวลาเราเจอบอสหรือว่าบางทีแบบ เจอแบบโปเกมอนที่แบบเลเวลสูงๆอ่ะแล้วแบบมีลูกน้องอ่ะแล้วเราพยายามจะโจมตีเฉพาะตัวโปเกมอนสูงๆนั่นน่ะเลเวลสูงๆตัวนั้นน่ะแต่เรา อาจจะเลือกผิดเนาะไปเลือกโปเกมอนตัวอื่นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไอ้ระบบ auto aim เนี่ยระบบเลือกเล็งศัตรูเนี่ยไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะอันเนี้ยก็อาจจะเรียกว่าอาจจะต้องรอต่อไปในภาคอื่นๆเนาะลุงมาเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มาเป็นสายนี้เนะแล้วเขาก็ต้องการ balance ระหว่างความเป็น casual นะการเล่นแบบสบายๆกับการ action ให้ได้อะแต่รู้มาว่าตอนนี้บังคับยากสำหรับการต่อสู้ที่มันเร็วๆอันนี้ไม่รู้ท่านผู้ชมคิดยังไงนะก็จะมีจุดนี้จุดเดียวที่รู้มาติดนะส่วนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แน่นอนว่าถ้าเราเล่นไปสักพักอะกล้ามเนื้อเราก็จะชินเนาะไอตัววิ่งปรับวิ่งไม่วิ่งเงี้ยหรือว่าการกระโดดพุ่งไปข้างหน้าอะไรเงี้ยมันก็ จะเริ่มทำได้อย่างเป็นธรรมชาติถามว่าถนัดไหมมันก็ไม่ค่อยถนัดหรอกคือ เพราะเรารู้สึกว่ามันมีเกมอื่นที่มันถนัดกว่านี้ได้นะครับหรือแม้แต่การที่สมมุตินะอาจจะให้เราเลือกได้เลยด้วยซ้ำว่าแบบเราอยากจะเล่นแบบเป็น real time นะหรือว่าจะเป็น turn-based อย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยให้เราแบบเล่นได้ฟินมากขึ้นก็ได้นะอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งที่ก็ไม่ได้มีนะก็แต่ก็เข้าใจเมื่อไหร่ที่มีทางเลือกเยอะมันก็วุ่นวายมันก็จะยากใช่ไหมก็เขาอยากทำให้มันเรียบง่ายที่สุดอันนี้ก็เข้าใจได้แต่นี่คือสิ่งที่ก็ เล่นแล้วก็ติดถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะเป็นเกมที่ ทำให้ลุงแมวมีช่วงเวลาดีๆแล้วกันเล่นแล้วก็ติดเล่นแล้วก็เพลินนะเล่นแล้วก็ลืมอย่างอื่นไปเลยอย่างเงี้ยหายไปแป๊บหนึ่งนะจนเล่นจนแบตมันหมดอะเล่นจนบ่นว่าแบบสวิตช์ทำไมมันหนักเนี่ยเพราะว่านอนแล้วก็เอาเนี่ยเล่นนานใช่ไหมก็ไอ้ตรงเนี้ยก็จะไปโดนที่ มือตลอดเลยนะครับเนี่ยตรงอุ้งมือเนี่ยแล้วก็จะปวดเมื่อย <laughs> แล้วก็บ่นว่าแบบอะไรกันนะต้องใส่ตัวเคสใช่ไหมใส่เคสแต่พอใส่เคสปุ๊บก็ หนักอีกเห็นไหมชีวิตก็จะวนไปวนมาก็ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเธอนะถ้าโปเกมอนมันไม่สนุกไม่ติดขนาดนี้มันก็คงไม่ได้ต้องมาบ่นอะไรกันนะก็สนุกประมาณนั้นนะ ลืมไปนึกขึ้นได้อีกนิดนึงก็คือมือใหม่จะถามมานะครับหลายๆคนอยากจะเริ่มเล่นโปเกมอน ในภาคนี้เลยเล่นได้ไหมนะไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับลุงแมวขอตอบเลยว่าเล่นได้จริงๆโปเกมอนนะท่านผู้ชมสามารถเล่นภาคไหนก็ได้ในทุกภาคเลยคือ เริ่มเล่นได้เลยนะเขาดีไซน์มาสำหรับมือใหม่อยู่แล้วแล้วก็เกมจริงเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายส่วนหลายคนเนี่ยจะพบว่าโอ้โหโปเกมอนมันมีแบบเหมือนกับต้องการความรู้ในระดับลึกนะเพื่อที่จะเล่นได้อันนี้จริงๆอ่ะไม่จำเป็นนะค่อยๆเล่นไปทำความเข้าใจไปก็ได้เหมือนกันนะเล่นแบบลุงแมวเล่นอ่ะคือลุงแมวก็เล่นมาอย่างที่เล่าเนาะหลายภาคมากแต่ก็ยังไม่ได้มีความรู้โปเกมอนอะไรเลย <laughs> คือเหมือนกับว่าเล่นแบบ casual ก็เล่นได้นะครับระหว่างเล่นน่ะเขาสอนให้เราอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวว่าแบบพอเล่นแล้วต้องงมอะไรยากไม่เล่นได้เลยเล่นได้เลยนะครับโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ถัดไปนะขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม